เลย
ดูมาดูลิงทำการบ้านพี่น้อง
ขาวมาก
<laughs> ใส่เสื้อกันสั่นไว้นะนี่เนี่ย ดูทรงผมทรงผมหมวกอะไรนะหมวกกันน็อก
หัวโขก เจ็บหัวตั้งนี่หัวโขก
แน่หัวโน
หัว
หืมหืม <laughs> แดง <laughs> โดนอะไรมา
โดนไอแพด
ฮะ
โดนไอแพด
เออหัวโดน iPad พะนะ
ขอบของไอแพดมันก็เด้ง
นี่เอาเอาทำอะไรอยู่ตอนนี้
อังกฤษ
บ้านบ้านบ่ กันบ้านภาษานอตเขาว่าไง
Lekser.
แหลกเสียมมาบ่
Bare lekser.
นี่ โอ้ยอีสาย เขียนอะไรภาษาอะไร
อังกฤษ
ภาษาอังกฤษมีคำว่าอะไรเบิ่ง หืม ใครเขียนก็อ่านแล้วดอกเว้ย โอ้ มันใส่ผมมันจริงๆพี่น้องเดี๋ยวนี่จะตัดให้วันหยุดนี่แหละพี่น้องพี่น้องจ๋า เอาอ่านให้ท่านผู้ชมฟังเรื่องอะไรท่านผู้ชมตั้งแสนแปดคนนี่นะ
แหวนคง เฮ้ยแม่ไล่สดเหรอ
<laughs> ไม่ได้ไลฟ์สดอัดคลิปอย่าโดนมันมัว
เอ้าก็ไล่สดก็ได้นี่วะแม่
เขาไม่ให้ไล่ลง YouTube เล็กหน่อยคนเดียวถ้าไล่เฟซโอเคอยู่ เอาเอาอ่านเรื่องน่ะดูภาษา ดูตัวหนังสือเขาดูพี่น้อง What time อะไรน่ะ What time is it คืออะไร
What time is it?
What time is it นี่ หืม What time is it คืออะไร
Hvor mye er klokka?
ภาษาไทยภาษาไทย
นาฬิกาเท่าไหร่
กี่โมงเป็นเวลากี่โมง
เออกี่โมง
ไม่ใช่นาฬิกาเท่าไหร่ เอาต่อไปอะไรคำ It's it อะไรน่ะ It's it eleven
อ่ะ
o'clock
อ่ะ
o'clock หรือว่า o'clock
O'clock.
eleven o'clock
It is eleven o'clock.
o'clock พอ not ว่าไงภาษา not
Det er elleve.
เอลว่าคืออะไร
สิบเอ็ด
อืม eleven ภาษาอังกฤษแต่ว่า elva ภาษา not ภาษาไทยเรียกว่า
เออสิบเอ็ด
อืมภาษาเขมรเหรอ
บ่ฮู้
<laughs> ว่าเป็นมาแต่กับเขมรต่างดาวแต่นี่
อ้าวอิหยังกว่า
ต่อไปอะไรนั่น half อะไรนั่น half past half past four half past four คืออะไร
เออ
พูด not อะไร half fem
Halv.
ไม่อ่าน ไม่อ่านตัว V
Past four หรือ past fem
Past four
Four อันนี้มันคือ ภาษา not คือฮัน ฮัน ฮันฟีระ
โอ้ยไม่ใช่
Halv fem
เออ
Five เหรอวะ five เหรอภาษา
ไม่เขาเขียนเป็นแบบนี้
อังกฤษ เอานี่ <laughs> แต่เขาเรียกเป็นภาษาไทยว่ากี่โมง
Halv fem.
ภาษาไทย
ไม่รู้
<laughs> อะไรน่ะน่ะโอ้ยตัวหนังสืออะไรไม่รู้เรื่องเลยพี่น้อง
ก็คิว
คิวเขาอ่านว่าไง
เอ่อ quarter to
Quarter to มันแมนบ่นอกว่า
Kvart over to.
Kvart over two ตีไหน
Kvart over.
ให้เขาเขียนตามไปน่ะมันก็ยังอืมค่อยจะงามหนังสือน่ะ เขียนให้คนอื่นเขาอ่านออกเด้งไม่ใช่เขียนให้แต่ของอ่านออกคนเดียว โอเคสี่นาทีละ
อืม เขียนเขียนผิด
จะพอมันอ่านบ่ออก
เฮ้ย เขียนผิด
ลบออกตรวจหนังสือมันดูดีๆเด้ง ดูแขนด้วย
แขนขาวมาก
<laughs> ดูคนขาวพี่น้องคนขาวขาวจั๊วะหน้าเจ๊ะเออ
ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ขาวมาก
<laughs> กล้ามเป็นมัดมัด
บ้า แต่ทำไมแขนมันเล็กจัง
โอ้ก็ตัวน้อยอยู่เนาะ มันต้อง ออกกำลังกายยกก้อนหินนักๆ โอเค บ๊ายบาย
น่ะ